สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาดูกันในเรื่องของการจัดทำหน่วยการเรียนรู้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีขั้นตอนต่างๆ ที่ทำให้พวกเราเนี่ย ได้ออกแบบ หน่วยต่างๆ ได้อย่างถูกต้องนะคะ ซึ่งในสไลด์ตรงนี้นะคะ หลังจากที่พวกเราดูคลิปวิดีโอตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปคุยรายละเอียดแล้วก็ไป เวิร์กช็อปกันในห้องเรียนอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากที่ทุกคนได้ มีชื่อหน่วยมีชื่อเรื่องต่างๆ ที่เราจะออกแบบแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะในส่วนของคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ อาจารย์จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ ซึ่งในการจัดทำหน่วยการเรียนรู้เนี่ยเราจะอิงตามมาตรฐานตัวชี้วัด นะคะ ซึ่งจะเป็นหน่วยการเรียนรู้ และตัวชี้วัดที่เป็นเป้าหมายของหน่วย ซึ่งตรงนี้ค่ะเราได้ศึกษามาจากหลักสูตรนะคะ แล้วเรานำมาตรฐานการเรียนรู้ มาปฏิบัติในการจัดการชั้นเรียนเพื่อในการพัฒนาผู้เรียน ซึ่งในการตัวอย่างของการจัด ทำหน่วยการเรียนรู้ในคลิปนี้นะคะ อาจารย์จะ แนะนำนะคะการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่สพฐแนะนำนั่นก็คือการออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิค backward design นะคะ ซึ่งมี 3 ขั้นตอนใหญ่ ๆ นั่นก็คือ 1 การกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ ตรงนี้นะคะเราจะต้องศึกษามาตรฐานตัวชี้วัดชั้นปีต่างๆ ให้ละเอียดให้เข้าใจ นะคะแล้วหลังจากนั้นเราจะกำหนดหลักฐานที่เป็นผลการเรียนรู้ของผู้เรียนตามเป้าหมายการเรียนรู้ที่เรากำหนดไว้ นั่นคือตามจุดประสงค์ KPA นะคะ หลังจากนั้นค่ะในการออกแบบการจัดการเรียนรู้นะคะ เราจะออกแบบตามเป้าหมายที่กำหนด นั่นก็คือออกแบบในขั้นตอนของการสอนนะคะ ขั้นนำขั้นสอนขั้นสรุปต่างๆ รวมไปถึงการวัดประเมินผลแล้วก็สื่อต่างๆนะคะ ทีนี้ในส่วนของ หัวข้อที่1นะคะในการกำหนดเป้าหมายของการเรียนรู้เนี่ยนะคะ ตอนนี้ทุกคนมีชื่อหน่วยการเรียนรู้ของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะกำหนดเป้าหมายของการเรียนรู้นั่นก็คือกำหนดสาระสำคัญ ตัวชี้วัด คุณลักษณะต่างๆนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้ทั้ง 3 หัวข้อเรานำมาจากโครงสร้างรายวิชานำมาจากการ รายละเอียดต่างๆ ของแต่ละตัวชี้วัดนะคะ แล้วเราวิเคราะห์ตัวชี้วัดต่างๆ แล้วจัดทำคำอธิบายรายวิชา แล้วก็ลักษณะต่างๆ ที่เราจะวัด กับผู้เรียนที่จะเรียนในกิจกรรมของเรานะคะ จากนั้นค่ะในขั้นตอนที่ 2 เราจะกำหนดหลักฐานที่เป็นผลการเรียนรู้ของผู้เรียน นั่นก็คือเราจะกำหนดเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นสาระสำคัญ ตัวชี้วัดทุกตัวชี้วัด และคุณลักษณะ มากำหนดเป็นหลักฐานที่เป็นผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยเราอาจจะใช้ตารางนะคะ ตามตัวอย่างดังนี้ก็ได้ นั่นก็คือเป้าหมายของการจัดทำหน่วยการเรียนรู้มีสาระสำคัญตัวชี้วัด ชั้นปีนะคะ คุณลักษณะเป็นแบบไหน อย่างเช่นตัวอย่างจะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะว 1.1 ป นะคะ แล้วแต่เราจะเลือกออกมานะคะ หลักฐานที่เป็นผลการที่นี้ค่ะ ในส่วนเพิ่มเติมอาจารย์อยากจะแนะนำ 6 เทคนิคของการประเมินผลการเรียนรู้ ซึ่งทักษะเทคนิคที่1นะคะ จะเป็นการใช้แบบทดสอบนะคะ เราเรียกว่า selected response นะคะ จะเป็นข้อสอบปรนัย จะเป็นปรนัย ชนิด 4 ตัวเลือกก็ได้นะคะ เป็นการเลือกตอบ การจับคู่นะคะ หรือถูกผิดก็ได้ ในภาษาอังกฤษก็จะเป็น match นะคะ match the word with picture ก็ได้ หรือ true or false อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ในส่วนของเทคนิคที่ 2 จะเป็นเรื่องของ constructed response นะคะ จะเป็นข้อสอบแบบอัตนัย หรือเราเรียกว่าข้อสอบแบบเติมคำ เติมข้อความลงไป หรือจะเป็นการเขียนสรุปความคิดรวบยอดก็ได้ ซึ่งเราเรียกว่า mind map นะคะ จากนั้นค่ะในส่วนที่ 3 จะเป็นในเรื่องของการเขียน essay นะคะ การเขียนบรรยาย การเขียนเรียงความ การเขียนเล่าเรื่อง หรือแม้แต่การเขียนรายงาน การเขียนเป็นบทความก็ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็สามารถให้เด็กได้แสดงความคิดเห็นต่างๆ ได้อย่างถูกต้องออกมาจากการเขียน จากนั้นค่ะเทคนิคที่ 4 เป็นเรื่องของ school product หรือ performance นะคะ จะเป็นการแสดงหรือเป็นการ แสดงออกเป็นการนำเสนอ เป็นการปฏิบัติในสถานศึกษาก็ได้ เช่น การพูดโต้วาที การพูดสนทนาภาษาอังกฤษ มี dialogue มีบทสนทนาต่างๆนะคะ การทดลองทางวิทยาศาสตร์นะคะ การอ่าน การแสดงบทบาทสมมุติหรือ role play นะคะ หรือการสาธิตวิธีการทำอาหารก็ได้ how to cook อะไรเงี้ย first second อย่างนี้เป็นต้น รวมไปถึงการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตนะคะต่างๆเนาะซึ่งในสมัยปัจจุบันนี้มีสื่อเทคโนโลยีต่างๆ ที่เป็นตัวช่วยในการที่เราจะสืบค้นข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะคะ ในส่วนของเทคนิคที่ 5 เป็นเรื่องของ contextual product หรือ performance นะคะ เป็นการแสดงในสถานการณ์จริง ๆ หรือในสภาพชีวิตจริงนอกสถานศึกษา อันนี้จะเป็นในส่วนของ situation หรือว่าเป็นสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะคะ เช่น การสำรวจราคาพืชผักในตลาดก็ไปตลาด มีการสรุปมีการเสนอผลการสำรวจ การสำรวจสินค้าโอท็อปสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในชุมชน เป็นการสรุปแล้วก็นำเสนอผลการสำรวจ หรือแม้แต่การไปสัมภาษณ์ชาวต่างประเทศ ชาวต่างชาติต่างๆนะคะ แล้วมีรูปภาพประกอบมีการเขียนรายงานส่ง หรือนำมาเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังในห้องเรียนก็ได้เป็นต้นนะคะ ส่วนเทคนิคสุดท้ายเป็นเรื่องของ ongoing tools นะคะ เป็นหลักฐานแสดงการเรียนรู้ของผู้เรียนที่มีการประเมินผู้เรียนตลอดเวลา หรือประเมินทุกวัน เช่น เป็นการบันทึกพฤติกรรม พฤติกรรมของการพูดสนทนา พฤติกรรมของการ ทำงานกลุ่มอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือเป็นการสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนตั้งแต่ตื่นจนเข้านอนของทุกๆวันอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ค่ะในการที่เราจะ กำหนดเป้าหมายอาจจะต้องมีหลักฐาน ซึ่งจะเป็นผลงานชิ้นงานภาระงานได้มากกว่า1อย่างก็ได้นะคะเพื่อเป็นการยืนยันและก็สร้างความมั่นใจให้กับคุณครูผู้สอนว่านักเรียนมีความเข้าใจในเรื่องที่เราจะอยากจะสอน แล้วก็อาจจะมีหลักฐานนะคะเป็นการ แสดงให้เห็นว่านักเรียนสามารถที่จะบรรลุตามจุดประสงค์ต่างๆ ที่ครูตั้งไว้นะคะ จากนั้นค่ะในขั้นที่3นะคะจะเป็นการออกแบบการจัดการเรียนรู้ในส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญนะคะเพราะว่าในการออกแบบการจัดการเรียนรู้เนี่ยเราจะมีการจัดลำดับหลักฐานที่เป็นผลการเรียนรู้นะคะซึ่งนำหลักฐานที่เป็นผลการเรียนรู้ทั้งหมดที่เราระบุในขั้นที่2เมื่อกี้นะคะมาเรียงลำดับตามที่ครูผู้สอนจะสอนให้เป็นลำดับที่มีความเหมาะสมขั้นนำขั้นสอนขั้นสรุปต่างๆและรวมไปถึงการจัดลำดับและกำหนดกิจกรรมการเรียนรู้โดยที่นำหลักฐานผลการเรียนรู้เนี่ยนะคะ มาเป็นหลักในการที่จะออกแบบการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนในการปฏิบัติ Active Learning ต่างๆนะคะในการที่จะสาธิตในการปฏิบัติงานต่างๆในขั้นที่2ด้วยตนเองโดยที่ครูเป็นผู้กำหนดกิจกรรมให้เกิดการเรียนรู้อย่างเข้าใจแล้วก็ทำงานบรรลุตามกิจกรรมต่างๆที่ออกแบบไว้และอย่าลืมว่าในแต่ละกิจกรรมจะต้องระบุเวลาให้ชัดเจนว่าเราจะให้นักเรียนของเราเนี่ยปฏิบัติกิจกรรมในแต่ละขั้นนั้นเป็นเวลาเท่าไหร่ใน1ชั่วโมงที่เรากำหนดไว้นะคะก็มีหลักฐานมีกิจกรรม1 2มีสื่ออุปกรณ์แล้วก็ชั่วโมงที่เราจะใช้นะคะ จากนั้นค่ะในการออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ใน1ชุดกิจกรรมเนี่ยเราจะสามารถทำชิ้นงานหรือให้ผู้เรียนเนี่ยออกแบบชิ้นงานได้หลายชิ้นงานก็ได้ไม่จำกัดว่าจะต้องมีเฉพาะ1ชิ้นงานนะคะและในขณะที่ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้คุณครูควรจะออกแบบกิจกรรมที่พัฒนาสมรรถนะทั้ง5สมรรถนะที่กำหนดในหลักสูตรแกนกลางให้แก่ผู้เรียนด้วยนะคะและในการออกแบบกิจกรรมต่างๆนั้นให้นำข้อมูลทั้งหมดตั้งแต่เริ่มกำหนดหน่วยมาเขียนเป็นลักษณะ รายละเอียดของแผนการจัดการเรียนรู้ที่เดี๋ยวเราจะได้ปฏิบัติกันต่อไปใน ชั่วโมงต่อไปหลังจากที่พวกเราได้เรียนรู้จากคลิปวิดีโอของอาจารย์ชิ้นนี้แล้วนะคะแล้วในแผนการสอนนั้นนะคะจะต้องเป็นแผนใหญ่ต่อ1หน่วยแล้วเราค่อยแยกออกไปเป็นแผนรายชั่วโมงซึ่งในแผนเนี่ยนะคะจะแยกกิจกรรมเป็น1ช่วงก็จะมีการนำเข้าสู่บทเรียนขั้นสอนแล้วก็ขั้นสรุปการประเมินนะคะตรงนี้ก็จะเป็นแผนใหญ่แล้วหลังจากนั้นเราค่อยไปแผนย่อยนะคะอันนี้เป็นองค์ประกอบของแผนการจัดการเรียนรู้ตรงนี้อาจารย์ส่งให้ไปในกลุ่มแล้วนะคะสามารถโหลดได้เลยแล้วก็เอาไปเป็นตัวอย่างในการเขียนซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปเขียนและเวิร์กช็อปพร้อมกันในห้องเรียนต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบต่างๆนะคะโอเคและในส่วนของไฟล์ Word ตรงนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะส่งให้ไปในกลุ่ม ของเรากลุ่มกระบวนวิชาของเราแล้วนักศึกษาสามารถที่จะโหลดแล้วมาเป็นตัวอย่างแล้วก็ฝึกปฏิบัติ และหลังจากนั้นอาจารย์จะให้ข้อแนะนำในแต่ละแผนที่เราออกแบบ อย่าลืมว่าตรงนี้ยังจะเป็นรายหน่วยก่อน ซึ่งจะเป็นรายใหญ่ก่อน แผนใหญ่ก่อน และเดี๋ยวเราค่อยไปแผนย่อยอีกครั้งหนึ่งในชั่วโมงต่อไปนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนักศึกษาศึกษาคลิปวิดีโอชุดนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปปฏิบัติการในห้องเรียนต่อไปในการที่แต่ละคนจะได้นำหน่วยการเรียนรู้ที่ตัวเองได้กำหนดไว้ แล้วเราเอามาทำเป็นแผนรายหน่วยก่อนนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเนื้อหาสำหรับการแนะนำในการออกแบบหน่วยการเรียนรู้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ